หากพูดถึงเมนูอาหารของไทยอย่างน้ำพริกเชื่อว่าหลายคนต้องเคยรับประทานกันอย่างแน่นอน เพราะเป็นหนึ่งในเมนูที่แทบทุกครัวเรือนนิยมทานกันเป็นประจำไม่ว่าจะโขลกทานเองที่บ้านหรือซื้อน้ำพริกจากท้องตลาดมารับประทาน จนถือได้ว่าเป็นเมนูโปรดประจำโต๊ะอาหารของคนไทยเลยก็ว่าได้ แต่ด้วยยุคสังคมของความเร่งรีบในปัจจุบัน ผู้คนต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกและประหยัดเวลาในการทำอาหารเองมากขึ้น การที่จะมานั่งเตรียมวัตถุดิบเครื่องไม้เครื่องมือเช่นครกสากเพื่อทำน้ำพริกรับประทานเองก็อาจจะดูยุ่งยากและเสียเวลาพอสมควร ดังนั้นผู้คนส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะซื้อน้ำพริกมารับประทานมากกว่า ทำให้มีหลากหลายแบรนด์เริ่มผลิตน้ำพริกออกมาจำหน่ายสู่ท้องตลาดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกนรก น้ำพริกปลาร้าทรงเครื่อง และน้ำพริกตาแดงเป็นต้น ด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้ใครหลายคนเลือกไม่ถูกกันเลยว่าจะตัดสินใจซื้อน้ำพริกยี่ห้อไหนดีมารับประทาน วันนี้ทางทีมงาน MyBest ก็ไม่พลาดที่จะมาแนะนำวิธีการเลือกน้ำพริกและ สิบ อันดับน้ำพริกยอดนิยมที่การันตีได้เรื่องความอร่อย สะอาดและได้มาตรฐานจากหลายแบรนด์มาให้ทุกคนได้ลองพิจารณากันด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือน้ำพริกกะปิโลโบ เมื่อพูดถึงน้ำพริกกะปิแล้วหลายหลายคนก็น่าจะเคยรับประทานกันอย่างแน่นอน แต่การที่จะต้องมานั่งตำน้ำพริกเอง ก็คงจะเสียเวลาไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่กำลังหัดทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็เราขอแนะนำน้ำพริกกะปิของยี่ห้อโลโบค่ะ เพราะมาในรูปแบบขวดใช้งานง่าย แถมวัตถุดิบที่เขาใช้ผลิตอย่างเช่นกะปิ กุ้งแห้ง พริก มะนาวและกระเทียมล้วนแล้วแต่มีคุณภาพดีจึงทำให้น้ำพริกกะปิมีรสชาติเผ็ดอร่อยกำลังดี และถ้ายิ่งรับประทานกับปลาทูทอด ผักลวกและข้าวสวยร้อนๆรับรองได้เลยว่าต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สองคือน้ำพริกมันกุ้งแม่ประนอม ถ้าจะให้พูดถึงยี่ห้อที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน หลายคนก็คงจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของแม่ประนอมกันมาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะน้ำพริกของแบรนด์นี้ที่มีให้เลือกรับประทานหลากหลายสูตร อย่างเช่นน้ำพริกมันกุ้งขวดนี้ที่ใช้ผลิตล้วนแล้วมาจากธรรมชาติ ที่สำคัญยังมาจากเกษตรกรของคนไทยด้วยค่ะ จึงทำให้น้ำพริกมันกุ้งสดสะอาดปลอดภัยแถมยังไม่ใส่ผงชูรสและสารวัตถุกันเสีย นอกจากนี้ยังช่วยชูรสชาติให้กับมื้ออาหารของคุณได้หลากหลายเมนูด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำพริกนรกไทยเดิม น้ำพริกนรกเพียงแค่ได้ยินชื่อก็ทำให้ใครหลายคนรู้สึกได้ถึงรสชาติที่แสนเข้มข้น และเผ็ดจัดจ้านอยู่ไม่น้อย เช่นเดียวกันกับน้ำพริกนรกไทยเดิมจากสขอนแก่น ซึ่งมาในรูปแบบซองฉีกง่ายใช้งานสะดวกช่วยให้คุณสามารถพกติดตัวไปรับประทานคู่กับเมนูอื่นๆได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะนำไปผสมกับน้ำจิ้มคลุกข้าวสวยจิ้มผักสดหรือจะนำไปโรยใส่ก๋วยเตี๋ยวเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติให้กับมื้ออาหารของคุณได้อย่างอร่อยอร่อยเหมือนกับต้นตำรับของไทยเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำพริกปลาสลิดนางงาม สำหรับน้ำพริกปลาสลิดยี่ห้อนางงามกระปุกนี้เป็นน้ำพริกสูตรเด็ดของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลซึ่งเป็นพิธีกรรายการอาหารชื่อดังจากครัวคุณต๋อย คุณจึงมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนั้นมีมาตรฐาน สะอาดปลอดภัยตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจนไปถึงวัตถุดิบที่ใช้ผลิต โดยเฉพาะปลาสลิดที่ถูกคัดสรรมาจากแหล่งขึ้นชื่ออย่างบางบ่อ จึงทำให้เนื้อปลาสลิดมีชิ้นใหญ่ อร่อยเต็มคำนอกจากนี้ยังไม่มีส่วนผสมของผงชูรสและสารวัตถุกันเสียด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ น้ำพริกเผาธัญพืชเห็ดหอมสูตรมังสวิรัติมูลนิธิโครงการหอลวงขึ้นชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงแล้ว การันตีได้เลยว่าวัตถุดิบที่ใช้ผลิตต้องสดสะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอน อย่างน้ำพริกเผาธัญพืชเห็ดหอมสูตรมังสวิรัติขวดนี้ที่ประกอบไปด้วยส่วนผสมของเห็ดหอม พริกฮาลาเปโยถั่วแดงหลวงและต้นหอมญี่ปุ่น ซึ่งเป็นของคุณภาพดีที่ถูกคัดสรรมาจากโครงการหลวงทั้งสิ้น ที่สำคัญยังมีรสชาติที่อร่อยถูกปากคนไทย แถมได้รับประโยชน์จากธาตุเหล็กสังกะสีแมกนีเซียมแคลเซียมและแมงกานีสอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำพริกปลาดุกฟูเจ๊เล็กสำหรับใครที่ชื่นชอบการรับประทานน้ำพริกปลาดุกฟูอยู่แล้ว แต่ไม่อยากเสียเวลาเตรียมวัตถุดิบเอง โดยเฉพาะขั้นตอนการทอดปลาดุกให้ฟูต้องขอบอกเลยว่าใช้เวลาทำเองนานอยู่พอสมควร เราจึงขอแนะนำน้ำพริกปลาดุกฟูของยี่ห้อเจ๊เล็กกระปุกนี้เลยค่ะ เพราะทางแบรนด์นั้นมีความพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบจนไปถึงขั้นตอนการผลิตที่ได้รับมาตรฐาน สะอาดปลอดภัยที่สำคัญรสชาติของน้ำพริกยังมีระดับความเผ็ดน้อย จึงเหมาะสำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำพริกตาแดงพันท้ายนรสิงห์ น้ำพริกตาแดงถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารของชาวภาคเหนือ ที่สำคัญยังมีสรรพคุณจากสมุนไพรของไทยหลากหลายชนิด ทั้งพริกแห้งที่มีส่วนช่วยให้เจริญอาหาร กระเทียมที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานและหอมแดงที่ช่วยบำรุงหัวใจเป็นต้น สำหรับใครที่อยากจะลิ้มลองน้ำพริกตาแดงแล้วล่ะก็เราขอแนะนำยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์เลยค่ะ เพราะมีรสชาติอร่อยเผ็ดจัดจ้านถูกปากของคนไทยและถ้ายิ่งรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือใช้ผักจิ้มก็อร่อยถึงใจคุณแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่อง เจ้าสัว ยี่ห้อเจ้าสัวถือว่าเป็นร้านจำหน่ายของฝากชื่อดังที่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้าไปอุดหนุนซื้อของฝากต่างๆเพื่อนำกลับไปมอบแก่ญาติผู้ใหญ่อยู่เสมอ ซึ่งน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องกระปุกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้ายอดนิยมของเจ้าสัวที่ได้รับการรีวิวจากลูกค้าว่ามีรสชาติอร่อย สดสะอาดเนื่องจากผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นล้วนมาจากวัตถุดิบคุณภาพดี ผ่านอย.แถมยังได้รับมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี อีกทั้งเรื่องรสชาติยังถูกการันตีความอร่อยจากระดับเชลชวนชิมอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำพริกกากหมูคลีนน้ำพริกสุภาพร น้ำพริกกากหมูเป็นอีกหนึ่งสูตรน้ำพริกที่กำลังมาแรงและถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ แต่หลายๆคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้ำพริกกากหมูสูตรปกตินั้นมีปริมาณน้ำมันอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ดังนั้นเราจึงขอแนะนำน้ำพริกกากหมูคลีนที่ผ่านกระบวนการอบแบบรีดน้ำมันออกไป จึงทำให้กากหมูไม่มีกลิ่นหืนและมันเยิ้ม นอกจากนี้ยังไร้แป้งและผงชูรสเหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือผู้ที่แพ้คีโต้ ก็สามารถรับประทานน้ำพริกกากหมูคู่กับเมนูอื่นๆได้อย่างสบายใจได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ น้ำพริกหนุ่มแม่หลวงแอ้ว สำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือ โดยเฉพาะน้ำพริกหนุ่มแล้วล่ะก็เราขอแนะนำยี่ห้อแม่หลวงแอ้วให้กับคุณค่ะ เพราะเป็นน้ำพริกหนุ่มสูตรดั้งเดิมที่คัดสรรเฉพาะพริกหนุ่มสดเม็ดโต หอมแดงและกระเทียมคุณภาพดีนำมาย่างบนเตาถ่านตามสไตล์ของชาวภาคเหนือแท้ๆจึงทำให้น้ำพริกหนุ่มมีกลิ่นหอม ชวนให้น่ารับประทานมากขึ้น และถ้ายิ่งทานคู่กับแคบหมูกรอบๆรับรองได้เลยว่าเข้ากันได้ดีแบบสุดๆค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด